สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เนาะเราก็เดินทางไปเสาะแสวงหา ทางด้านเรื่องโชคลาภหรือเรื่องด้านตัวเลขนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับกำลังเดินทางไปตามท้องทุ่งนาเลย มัน อาจจะลำบากนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเพื่อความสุขของมวลประชาชนแล้วว่า ในเฮ้ยรถเข็นใหญ่เนี่ย มันหนาวไปเดี๋ยวจกขโมยเลยครับ นี่เดี๋ยวเราไปตาม รถข้างหน้า ในเมื่อรถข้างหน้าไปได้เราก็ต้องไปได้นะครับ ไฟ
บอกว่า
แดงๆได้ปรีอยู่ข้างหน้า เป็นคันนา แต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งเข้านะก็บอกว่า มันจะมีลำบากกว่านี้ อาจจะต้องเดินเข้าไปอยู่งั้น โอ้โหนะครับ
ทำไมเขาหาแบบนี้
เป็นแหล่งที่ เขาเรียกว่าขลัง ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าขลังชาวบ้านนะ เห็นแม่ตะเคียนออกมาอะไรนะรำใช่ไหม เออออกมารำนะครับก็ออกมารำแล้วก็ ชาวบ้านมาขอโชคขอลาภนะครับ จากที่นี่แล้วก็ได้โชคได้ลาภไปหลายงวดอยู่พอสมควรนะครับ วันนี้นะครับเราก็เลยมาตามติด
รถเลย
นะครับ มาตามติด
แต่ไม่ว่าทางแกพามาผิดแล้วแกจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งหมู่
นี่นะครับ ดูทางก็ เป็นทาง ไปตามทุ่งนานะครับ ตามทุ่งนาอ่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันข้างในต่อกันนะครับ ก็ จอดรถรอกัน เดี๋ยวจะต้องเดินเข้าไปนะครับ ต้องเดินเข้าไปข้างในต่อนะครับ บรรยากาศหนาวมาก เดี๋ยวไปหากลับข้างหน้าดิว่ามีดดิ อืม
ข้างหน้าไปแป๊บเดียว
ตรงนี้มันตามตรงนี้มันไม่ใช่รถกระบะ ถ้ารถกระบะกลับได้ อ้าว
เขาบอกว่าต้นตะเคียน นั่นแม่ไปไว้มัน
ต้นตะเคียน
เขาบอกว่าใช่
แม่ตะเคียน แม่ตะเคียน
ตะเคียนคู่นะที่ประวัติ
ตะเคียนคู่ด้วย เขาบอกว่าอะไรนะ แรงใช่ไหม
เขาบอกว่ามีคนเห็นกระลำ
ฮะ
มีคนเห็นเขาออกมาลำ
อ๋อ มี มีคนเห็นออกมาดำเฮ้ย
ต้องให้พี่คนนี้พูดให้ฟังนี่คนเงียบไป
<laughs> ฉัน ฉัน ฉันสั่นหนาวเลย ฉันสั่นกลัว
หนาว
ฉันสั่นหนาวป่ะ นี่ก็เราก็มาขอเลขที่ แม่ตะเคียนคู่นะครับ ที่แม่ตะเคียนคู่ตรงจุดตรงนี้นะครับ
บอกเขาติดกู้ไข่
อาจจะมืดนิดหนึ่งนะ ใครผู้ใดไม่ไฟส่อง
มันต้องเอารถรถคันหนึ่งเปิดมา
โอ้ นี่เราก็กำลังพากันเข้าไปนะครับ ก็ขับรถมาถึง นะครับ พอถึงอยู่นะครับ ก็กำลังพากันเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ ว่าข้างในนะครับ วันนี้เราจะมาทำแล้วจะได้ตัวเลขอะไรกันนะครับ วันนี้นะครับที่สถานที่นี้ที่ตะเคียนคู่นะครับ ที่ตะเคียนคู่ที่หลาย ๆ คน ชาวบ้านที่นี่นะครับที่ เขาบอกว่าเขาพบเห็นว่าแม่ตะเคียนออกมาร่ายรำนะครับ มาร่ายรำให้เห็นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเพิ่งมาถึงนะครับเพิ่งจะ เดี๋ยวจะสักพักหนึ่ง จะจัดเตรียมนะครับ การทำพิธีกันนะครับ วันนี้ก็เดินทางมากับ น้องก๊อฟนะครับกุมารจันแดงนะครับ วันนี้เดินทางมาถึง อำเภอศรีบึงบูรนะครับ
ในท้ายรถก็บ่มีนี่บ่มีดยายปุ๋ยมีมีดมีหยังบ่
ฮัลโหลมีดหมอเอาฟังครับ
สาธุสาธุสาธุ ไปจับปลาปะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อืม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่ณเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหม
ขอโทษเด้อ ตะคริวหายใจ
เสด็จมาอยู่บ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่บ่าขวาขออัญเชิญเจ้าแม่คงคา มาเป็นลายขออัญเชิญพระภัยเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคเป็นสร้อยสังวาลขออัญเชิญพระการเป็นกล่องดวงใจ ข้าพเจ้าทำการสิ่งใดขอ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระสงฆ์เปิดพระสงฆ์พาพระสงฆ์เป็นแสงสว่างมามะมามาพุทธังจงลงมาจุติ ธัมมังจงลงมาจุติสังฆังจงลงมาจุติพุทธังกันตังพุทธังรักษาธัมมังกันตังธัมมังรักษาสังฆังกันตังสังฆังรักษา นะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินธาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดมามะมามา พุทธังจงลงมาจุติ <coughs> โอ้ยควัน มันเนี่ยมาขอหวยเนี่ย
อืม โทษโทษ หัวเราะอีก
โอ้ย
โอ้ย อย่าหัวเราะ
วิธีการ เห็นไหม ตาริเควิมาเนทีธรรมสวนกาโลอยัมปทันตา ธรรมสวนกาโลอยัมปทันตาธรรมสวนกาโลอยัมปทันตาอิติปิโสภควาอรหังสัมมา สัมพุทโธวิชาจนาสัมปันโน สุขโตโลกาวิทุตโรธรรมสาธิสัทธาเทมนุสานังพุทโธภควนีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชามามะมามาพุทธังปลุกธรรมังปลุกสังฆังปลุกพุทธังอาราธนา พุทธังปลุกธรรมังปลุกสังฆังปลุกกูจะปลุกทั้งภูมิที่ภูมิทางกูจะปลุกทั้งต้นตะเคียนให้ฟื้นขึ้นมา พุทธังปลุกธรรมังปลุกสังฆังปลุกอิติสังฆังจงลงมาจุติ ลูกขอยกขันห้าขันแปดขึ้นบูชาแห่งบารมีแม่ตะเคียนพุทธังจงลงมาจุติธรรมังจงลงมาจุติสังฆังจงลงมาจุติ อิติบูชาจะมหาราชาสัพพะสเนหาจงลงมาจุติ จุติตะเคียนจุติแห่งแสงสว่างจุตินำมาเงินจุตินำมาทองจุตินำมาของมนุษย์สานังนะเมตตาจิต อิมังสูปะเพนชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวลังพุทธัสสะปูเชมิ มามะมามา สี่ดินน้ำลมไฟจตุรธาตุเทวาอุอุอุอะอะมะมะมันตาพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด
โยนมันเลย ตอนนี้ก็น้อง ก๊อฟนะครับกุมารจันแดงก็นำผ้าสบายนะครับมาให้กับ แม่ตะเคียนนะครับแม่ตะเคียนก็กำลังทำพิธีในการ ผูกนะครับสบายให้กับแม่ตะเคียนนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรื่องด้านตัวเลขเดี๋ยวมารอกันนะครับอีกสักพักอีกสักครู่หนึ่งครับเราก็คงจะได้ตัวเลขครับวันนี้นะครับ ก็ มีเด็ดกันอีกแน่นอนนะครับ เพราะว่าวันนี้ที่นี่นะครับที่ตะเคียนที่นี่นะครับมีชาวบ้านนะครับหลายคนนะครับมาขอนะครับได้โชคได้ลาภกันไปหลายงวดนะครับหลายงวดแล้วก็ พอสมควรติดต่อกันครับ ก็วันนี้นะครับเรานะครับเดินทางมานะครับที่นี่นะครับ เพื่อที่จะมาขอนะครับเพื่อที่จะมาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนนะครับ ก็ชาวบ้านที่นี่เคย บอกก่อนว่าเห็น ครับ แม่ตะเคียนนะครับออกมาไร่รำนะครับให้เห็นนะครับในตอนกลางคืนนะครับวันนี้นะครับเราก็มากันหลายชีวิตอยู่พอสมควรนะครับวันนี้ประมาณสักเกือบสามสิบคนนะครับแต่ว่าความสว่างของไฟเราไม่มีนะครับเราก็อยู่แบบมืดๆกันนะครับเพราะที่นี่อยู่ที่กลางท้องทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมถึงหน้าตัวเลขกันนะครับ
อัคระมนตาและคาถาอุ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 อะอะมะมะมันตาจุติเป็นการยะอัฏฐากโตปสิทธิเมมามะมามา พุทธังนำมาเงินธรรมังนำมาทองสังฆังนำมาของ เอหิพุทธาเอหิธรรมามนุสสานังนะเมตตาจิต
ไม่กินมันเหรอ มันหนาว
ไปด้วยไหน
ก็ถ้าได้ทายกูก็ถ้าได้ทายห่วย กูบังซื่อๆ เดี๋ยวก่อน
มาพุทธาอิธรรมามนุสานังนาเมตตาจิต พุทธังจงลงมาจุติธัมมังจงลงมาจุติสังฆังจงลงมาจุติมามะมามาเจ้าเมตตะเคียนสองพี่น้องพระทรงเปิดพระทรงพา พระทรงเป็นแสงสว่างเจ้าเมตตะเคียนพายตะเคียนเจ้าเอ๋ย จุติหรือยังจุติแล้วพระทรงเป็นแสงสว่าง
กุมารบอกว่าเก้าเจ็ดครับแต่ต้องรอตอนที่เขียนอีกทีนะครับตอนนี้นะครับก็ กำลังรอนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันสักพักหนึ่งนะครับเรื่อง ตัวเลขครับตอนนี้นะครับก็ได้ยินมาเมื่อกี้บอกว่าเก้าเจ็ดนะครับ แต่เดี๋ยวมาดูว่าจะเขียนให้เป็นตัวเลขอะไรกันนะครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ ต้นตะเคียนสองพี่น้องนะครับเป็นตะเคียนคู่นะครับ เป็นตะเคียนคู่นะครับ นี่นะครับลักษณะของตะเคียนนะครับ
เอาสามคนละห้า
เออเด็กกำแบงนะ
กิ่งน้ำแต่ว่าตัวเหล็กว่าไปไหน
คนละห้าดอกว่ะ
โอเค
เออ
แม่ข่อยแน่เด้อ พี่น้องเอ้ย
ออกไปข้างนอกที่เรา เออข้างนอกเออ
ใครมีโชคคนนั้นก็ได้
ระวังเด้อดีๆ
สาดสาดสาด
แตกแล้ว เลขตัวเลขแตกแล้ว
บนแล้วลูก บนแล้ว
มันถ่ายแล้ว เป็นหยัง เป็นหยัง
พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอิทิบูชาธรรมหาราชาสัพพะเสนหามามะมามาพุทธังจงลงมาจุติ ธัมมังจงลงมาจุติสังฆังจงลงมาจุติเจ้าแม่ตะเคียนสองพี่น้องเจ้าเอ๋ยพระทรงเปิดพระทรงพา เจ้าแม่คำย่ามีพระทรงเปิดพระทรงพาจุติเป็นการยะแสงสว่างตถาคโตประสิทธิเม พระแม่ตะเคียนคำเจ้าเอ๋ยลูกหลานวันนี้ยกขันห้าขันแปดขึ้นบูชาแห่งแม่ตะเคียนคำแม่ตะเคียนมีขอเจ้าแม่ตะเคียนคำเจ้าแม่ตะเคียนมี จงจุติเป็นอักขระมนตาและคาถาอักขระมนตาและคาถาที่ลูกได้มาในวันนี้ เก้าเจ็ดสาม ขอพระทรงเปิดเก้าเจ็ด หกสามเก้าสามพระทรงเปิดพระทรงพาพระทรงเป็นแสงสว่าง ให้แก่ลูกแก่หลานนะแม่จ๋า หากออกตัวนี้แล้วลูกหลานจะนำผลหมากรากไม้มาถวายพร้อมด้วยเงินน้อยๆมาให้แม่อยู่ ขอพระทรงเปิดพระทรงพาเจ้าแม่ตะเคียนคำ เจ้าแม่ตะเคียนมี เจ้าแม่ตะเคียนผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งสถานที่แห่งนี้พระทรงเปิดพระทรงพาลูกหลานตาดำๆขอยก ขันห้าขึ้นบูชากินให้อิ่มให้เต็มให้ลูก ได้ประสบรางวัลในวันที่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้ พุทธังจงลงมาจุติธัมมังจงลงมาจุติสังฆังจงลงมาจุตินะผูกโมมัดพุทธรัตถากึ่งยะกึ่งอสังวิสุโลปุสะภุพะ เอสวาสุสุสวาอิกุศลาธรรมาจิตติวิอัตถิพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทอง สังฆังนำมาของอิพุทธังสังนะเมตตาติดอมนิยมมหานิยมเยงกุนไดยมกนงใบลิปรึกษาเนงเกตคือบองจุงบานจี กะเนียกะนุงใบ มันเป็นหกแล้วก็ตามด้วยเลขสามแล้วก็ต้องตัดซื้อเอา
เก้ากับหกตัวเดียวกัน ตัดเอาค่ะ
แต่ว่าเลขหกไม่มา
เก้าเจ็ดสามนั่นแหละ
แล้วนะวันนี้ก็พอแค่นี้แหละ
โอเคนะคะ
นี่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 แหละ มันอยู่ใส่ดอกอยู่นี่
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับก็หลังจากที่เราได้รอเลขสักพักหนึ่งนะครับก็ได้ตัวเลขมาเป็นเลขเก้าเจ็ดสามนะครับหรือว่าเก้าเจ็ดนะครับสามเจ็ดนะครับแล้วก็หก เจ็ดสามนะครับอาจจะดูเป็นตัวเลขเยอะครับแต่ว่าถ้าเรากลับไปอย่างเหมือนแล้วที่เลขเก้ากับเลขหกนะมันเป็นตัวเดียวกันนะครับเราก็เลยให้เผื่อไว้ครับแต่ว่าแต่น้องกุมารจันแดงหรือว่า น้องก๊อฟนะครับก็ให้ที่เก้าเจ็ดสามมั่นใจที่เก้าเจ็ดสามมั่นใจสุดก็คือเก้าเจ็ดครับเก้าเจ็ดนะนะครับก็ลองเอาไปเป็นแนวทางลองเอาไปพิจารณากันถึงด้านตัวเลขกันนะครับวันนี้นะครับที่ตะเคียนนะครับตะเคียนคู่นะครับวันนี้เป็นตะเคียนคู่ นะครับที่เรา มาขอเป็นตะเคียนสองพี่น้องนะครับเป็นตะเคียนสองพี่น้องเป็นตะเคียนเป็นนะครับที่ทุ่งนานะครับกลางทุ่งนาที่หลายๆคนนะครับเคยเข้ามาเคยมาขอแล้วมาได้โชคได้ลาภที่นี่กันหลายคนหลาย งวดครับวันนี้นะครับ ก็ นี่นะครับ ก็มารอดูว่า
ตรงตรง
ตรงตรง
ไปกอดก่อน
กอดก่อนเลย
กอดก่อน
เลยกอดเลยกอดเลย
อธิษฐานกระซิบบอกเขา
ตั้งใจเว่าบอกบอกละตั้งใจเว่าตั้งใจเว่าเออ ให้ออกเก้าเจ็ดสาม เออ เออบอกตรงๆมั้งละ
พ่อปักทูป แค่นั้นก็พอ
เออปักถูกบอกดังๆเลยเต้เว้ย
ขอให้เข้าก็ได้
เออ
ยังมีรอดเหลืออีกเหรอ
อุ้ย อย่ามาโง่หลาย เพิ่นเพิ่นเพิ่น
ถึกใจหลาย
ถึกใจเพิ่น
เจ้าแม่คำเอ้ย หากอยู่นะได้ยินเสียงลูกนะ
ขอให้เป็นอีหลีเถอะ อีหลี
น้ำตา
เขาตกมัน
จะได้ จะได้เมื่อหนีเมื่อสินซะเถอะ
มีสามอย่าง
เป็นเลขสาม
นี่เลขสาม
สามเออนั่นมองมือ
สามอหย่างง่าย
สามเก้าสามเก้าสามเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าสาม
ไอ้ปืนน้ำมันเทศที่หนู
เออที่เลย
นี่ที่สาม
สามโอ้ยใครมาสอง
โอ้ยเนี่ย
เอาไฟเอาไฟ
ส่องออกจากอันนี้นี่สามเห็นสามอ่ะ
สาม
อาจจะมีโชคมีบุญวาสนาได้ ประมาณนี้ นี่ครับ เนี่ย
ไอ้ปืนน้ำไม่ถังเอาหอดไฟในน้ำถังใส่
แบ่งปันด้วยนะ แบ่งปันกันนะ ท่านใดชอบในส่วนนี้นี่
กูยังกูจะไปกูนั่นไปเลย
ขอกันกับแม่ตะเคียน
เห็นบ่
เนาะ อันนี้แล้วแต่โชควาส
เอาเลขนั่นแหละเก้าเจ็ดสามนี่แหละอันนี้ส่องเบิ่งซื่อๆเพื่อมันจะเห็นเลข
ก็ขอล่ำลากันเพียงเท่านี้นะ ผม
นะครับก็
ความเชื่อแล้วก็แอด กับทีมงานขอล่ำลาท่านผู้ชมก่อนนอนหลับฝันดีเขียนไว้ใส่หมอนถ้าชอบชอบถ้าเห็นตรงนี้ก็ติดต่อ inbox มาได้เลยชัดสามตัวนะฮะเดี๋ยวจะ แอดประวัติมาดูตรงนี้ด้วยสามตัวชัดๆ
ฉันสิบอกว่าเวลาส่งเหรอคะ เห็นปอกตามเหรอคะ คือสีนะคือจังเรื่องเห็นฟิวคือจังมันนี่อย่าง เป็นฟิวคือจังร่มมากระแทงสี คือจังได้หนังคือจังแบบ คือมึงอีเจนบอก
นั่นไงตรงนั้น
ทางไป นะครับก็เสร็จจากเราขอหวยเราก็
เมื่อกี้ไปนี่เนาะ
ไปนี่เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย ก็เสร็จจากการขอหวยเมื่อกี้นะครับ ก็พากันกลับนะครับเดินทางกลับกันครับ ตัวเลขเราได้อะไรกันบ้าง
เก้าเจ็ดสาม
ได้เก้าเจ็ดสาม
สบาย
มีใครเห็นตัวอื่นไหม
ก็เก้ากับหกหกเจ็ด
ผมเห็นนะ
อ่าหกเจ็ดสามก็ได้เก้าเจ็ดสามนะครับ วันนี้นะครับ
ก็ตัดเอาพี่
อ่า
เจ็ดสามก็สวยเก้าสามก็สวย
อ่า นะครับ วันนี้เรามาด้วยกันห้า
ชอบอยู่เพราะแม่บอกก็ให้เลขสามตัวแล้วตัดเอา
คน ห้าคน อ่า
เมื่อก่อนน้องให้สามตัวก็ตัด
ถนนมันก็ดีนี่
ที่นี่เรามาเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ตะเคียนที่นี่นะครับ ก็หวังว่าเราจะได้โชคได้ลาภเนาะแล้วก็เราบนบนเมื่อกี้เราบนอะไรนะกระท่อม
บนบ้านค่ะ
เป็นบ้านบ้านให้ท่านหลังหนึ่งเนาะนะครับ เป็นบ้านนะครับ แล้วก็
เป็นบ้าน
ผลไม้รากไม้
ผลหมากรากไม้แล้วแต่นะครับ เพราะว่าปกติถ้าเรามาแก้บนเราก็ต้องมีอยู่แล้วผลหมากรากไม้เนาะแล้วก็
ได้ล่ะ
อ่าไปเลยครับตามยุค่าเนี่ยโอ้โหนี่เนี่ยเป็น
นี่
ทาง
น้องมันว่ายุค่ายุค่านี่นะ
ทางมันสิไปโหลดอยู่บ่ครับ <laughs> แอบนี่สุดๆด้วยครับท่านชัดใจนะครับ อ่ะไป
หมอนบ่อันมันบ่ถือว่าขูดดอกมันบ่แม่นไม้ไผ่
อ่านะครับก็นี่นะครับก็หนทางที่เรามาหาหวยแสนจะลำบากครับแม้ลงทุน
บ่ถือว่าขูดเป็นไงดอก พอ
รถ
จะกี่เยอะกว่าตัว
จะเหนื่อยแล้ว
รถหลายหลายล้านเลยครับ
เพื่อน จะเลยจับผีพวกหมดเลยก็พอจะ
ฮะ
เยอะมาก
ห่วยไล่ไล่บ่
โอ้มีผีโพงน้ำ
ตั้งแต่หนูเป็นเด็กๆพ่อหนู
ห่างบ่ห่างบ่
เถิบมันนี่เนี่ยเถิบมาเลยเถิบมาเลยเถิบมาไกลๆเนี่ยเออเออเออเถิบมานี่อย่าไปฟังนะ
ห่างอยู่ ถ้าจับเอาตลอดไล่จับ จ้ะ
นะครับอ่ะ
จับก็อยากหูเป็นผู้ใดไหมค่ะ
นะครับก็แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะขับรถกลับนะครับก็ดู
แล้วก็ไปแอบขี้ไม่เงาใหม่ก็มา แกแกเบิง
ผลนั้นทางก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
บ่เราได้บ่
ได้
ติดตามนะครับ แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันนะครับวันนี้เราครับดูดิครับโอ้โหมี
โอ้แสดงว่านี่ โอ้โห
ผู้บอกทางครับต้องลุย
นี่อยู่
โอ้คือคือนะนี่นี่ทีมงานเรานะครับสเต็ปสเต็ป
นาครับ นี่นะครับ มี
สเต็ปเกียร์ทาง
นะ
ผู้เคลียร์ทางนะครับ ขอบคุณทีมงานนะครับนี่นะครับ
แต่ว่าหน้าตาก็โอเค
นี่นะครับ
นู่นครับดูถ่ายทำไว้ด้วยครับ
หน้าตาโอ หน้าตาโอเคแต่ไม่มีเมียไม่มีผู้สาวเลย
เออดีบริสุทธิ์
บริสุทธิ์กระบูเลยนี่นี่
หน้าตาบักรอเดี๋ยวบริสุทธิ์
เฮ้ยบริสุทธิ์จริงเปล่าวะ ฮะจริงเหรอบริสุทธิ์จริงนะเฮ้ย
ครับผม ยังไม่ได้ แสดงว่ายังไม่ขาดสามสลึงยังไม่ขาด
เออครับ เอาไปกันต่อนะครับ ลุยดงลุยป่ากันเลยครับ โอ
โอ้้ย
ย
เย็นนี้เราต้องยื่นแบงค์เทาแล้วแหละ
ใคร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 จะลองก็ลองได้นะครับ
เย็นนี้เราต้องยื่นแบงค์เทา
อืม
สีเทาก็น่าจะขาด